เหตุใดความคิดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกกำลังกลายเป็นสิ่งอันตรายและมีอิทธิพลต่อการเมือง นอกปัจจุบันความคิดที่ว่ามนุษย์ต่างดาวอาจมาเยือนโลกกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ในการสำรวจความคิดเห็นพลเมืองชาวอังกฤษพบว่าประมาณหนึ่งในห้าเชื่อว่า สิ่งมีชีวิตที่ถูกอ้างถึงเหล่านี้ได้มาเยือนโลกแล้วขณะที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าพวกเขาเคยเห็น ยู เอฟ โอ ตัวเลขดังกล่าวยังถือว่าสูงกว่าในสหรัฐอเมริกาและกำลังเพิ่มขึ้นอีกด้วย จำนวนผู้ที่เชื่อว่าการพบเห็น ยู เอฟ โอ เป็นข้อพิสูจน์ที่เป็นไปได้ว่า มีสิ่งมีชีวิตนอกโลกเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง ในขณะที่ชาวอเมริกันประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กล่าวว่าพวกเขาเคยพบเห็น ยู เอฟ โอ ความเชื่อนี้มีความขัดแย้งกันเพียงเล็กน้อยเนื่องจากเราไม่มีหลักฐานว่า มนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพิจารณาถึงระยะห่างอันกว้างใหญ่ระหว่างระบบดาวเคราะห์ต่างๆจึงดูเหมือนว่าออกจะแปลกๆไปหน่อยที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับพวกเขาผ่านการเยือนเท่านั้น เพราะหลักฐานการมีอยู่ของมนุษย์ต่างดาวมีแนวโน้มที่จะมาจากสัญญาณจากดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกลมากกว่า ในบทความที่ผู้เขียนเขียน ซึ่งได้รับการยอมรับให้ตีพิมพ์ในวารสาร Proceedings of the International Astronomical Union หรือรายงานการประชุมสหพันธ์ดาราศาสตร์สากลผู้เขียนได้โต้แย้งว่าความเชื่อในเรื่องผู้มาเยือนจากนอกโลกไม่ใช่เรื่องหายากอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นปัญหาสังคมที่แพร่หลาย ความเชื่อนี้กำลังขยายขอบเขตไปจนถึงจุดที่นักการเมืองต่างๆอย่างน้อยก็ในสหรัฐอเมริการู้สึกว่าพวกเขาต้องตอบสนองต่อเรื่องนี้ การเปิดเผยข้อมูลของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถอธิบายได้ Unidentified Anomalous Phenomena ยู เอ พี แทนที่จะเป็น ยู เอฟ โอ ได้รับความสนใจจากกลุ่มทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างมากในประเทศ เมื่อพิจารณาถึงระยะห่างมหาศาลระหว่างระบบดวงดาวต่างๆจึงทำให้มีเหตุผลมากกว่า หากมีการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกโดยพวกมันจะส่งสัญญาณจากดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไป ไม่ใช่การเดินทางมาเยือนโลก คนส่วนใหญ่ที่เชื่อเรื่องนี้ทั้งสองฝ่ายมักอาศัยความคุ้นเคยการอุปมาอุปไมยในเชิงต่อต้านชนชั้นสูงมาใช้เป็นคำอธิบายเช่น แนวคิดที่ว่ากองทัพและกลุ่มพันธมิตรที่มีผลประโยชน์ทางธุรกิจส่วนตัวกำลังปกปิดความจริงอันลึกซึ้งเกี่ยวโยงกับการเยี่ยมเยือนของมนุษย์ต่างดาว ความจริงดังกล่าวเชื่อกันว่าเกี่ยวข้องกับการพบเห็นการลักพาตัวและเทคโนโลยีเอเลี่ยนเพื่องานด้านวิศวกรรมย้อนกลับ แนวคิดว่าด้วยการปกปิด ความเชื่อในการปกปิดนั้นยิ่งใหญ่กว่าความเชื่อเรื่องการมาเยือนของเอเลี่ยนเสียอีกในปี สองพันสิบเก้า การสำรวจความคิดเห็นของบริษัทวิจัยแกลลับ แกลลับ พบว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอเมริกันเชื่อว่ารัฐบาลสหรัฐรู้เรื่องเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มากกว่าที่จะเปิดเผยว่ามีจริง แนวโน้มเกี่ยวกับประเด็นนี้มีมานานหลายทศวรรษแล้ว นายจิมมี่คาร์เตอร์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐสัญญาว่าจะเปิดเผยเอกสารระหว่างการหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี หนึ่งพันเก้าร้ เจ็ดสิบหก หลายปีหลังจากที่เขาอ้างว่าเขาได้เห็น ยู เอฟ โอ กรณีนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับการพบเห็นอื่นๆอีกมากมายที่ตามมาด้วยคำอธิบายที่ง่ายที่สุดที่ว่า เขาเห็นดาวศุกร์ซึ่งเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อย นางฮิลลารีคลินตันยังเคยบอกว่าเธอต้องการเปิดไฟล์ของเพนตากอนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ระหว่างการหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเพื่อต่อต้านโดนัลด์ ทรัมป์ ในขณะที่ทรัมป์บอกว่าเขาจะต้องคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะแยกประเภทเอกสารที่ระบุถึงเหตุการณ์